ໄກ່ປູກັນຍັງມາ ຍັງມາ. ມາແລ້ວ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນເຊົ້ານະ. ມື້ນີ້ມາປ່າອີກຄືເກົ່າ ແຕ່ແຖວບ້ານເຮົານີ້ລະ ມາສວາຍໂພດມື້ນີ້ ຈົນແຈ້ງນະ ຈຶ່ງໄດ້ມາຮອດປ່ານະ. ແຈ້ງໂພດແລ້ວ ໄມ່ໄດ້ຍິນໄກ່ຂັນ ບອກຕຳແໜ່ງບອກຈຸດເລີຍ ເພາະເຮົາມາສວາຍແລ້ວ. ຫຍັບໄປຕໍ່ອີກນະ ໄປໂຊນລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ນັ້ນມີໄກ່ຫຼາຍທາງລຸ່ມ. ຂີ່ລົດໄວກໍເຢັນ ໜາວ. ເລີ່ມຄັນແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນແຈ້ງແຮງເລີຍ ມັນຄັນ. ຟັງເບິ່ງນີ້ບໍ່ຄັນເລີຍ ຟັງເບິ່ງ. ໂອ້ ນອນຢູ່ແຕ່ຟ້າຮ້ອງຟ້ານະ ບໍ່ມີທາງຂ້າມໄປແລ້ວນີ້. ຫາທາງຂ້າມກ່ອນ.
เพื่อสิหาทางข้ามได้ จะมันยากคันและไก่ ไก่มันนอนทางนี้ ไก่มันก็หลายเลย ไก่ผูกกันยังมายังมา คือถือซ้ำ ยิงผ้าไหมเอาไปเลย ไก่แม่นะ บ่ถือซ้ำ เสียดาย เสียดาย นกกด นกกด ອ້າວ ຄືໜັງກະປົກຄືເກົ່າ ວ່າດອກບໍ່ຖືກ <laughs> ໂພດແລ້ວ ຢູ່ທ່າເກົ່າເລີຍ. ຖືກ ມັນມາຕົກ ອໍ ແຕ່ຫົກຊິເຮົາເອົາ ບໍ່ມີຮອດມົງເຮົາຊິມົນເຮົາໄປເອົາເລີຍ. ໂອ້ ຄ້າງຢູ່ແຕ່ປາຍໄມ້ພຸ້ນ. ຫົກແທ້ໆ ສົມປ່າກະສະຂະໜາດ. ໄກ່ມັກນອນແທ້ໆ ດຽວນີ້ ດອນໂຕນີ້ ມັນເປັນອຸ່ມຄັກ ໄກ່ມັນມັກນອນ. <coughs> ໂອ້ ຄ້າງຢູ່ແຕ່ໄມ້ພຸ້ນ ແລ້ວ. ໂອ້ ຄ້າງຢູ່ແຕ່ພຸ້ນ. ຈະເລົ່າໄໝ? ຕົກແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເກາະທຶງທັງທຶງທັງແທ້ເນາະ ຈົນເບິດເຊີນ ບໍ່ໄປເອົາເລີຍ. ດອນໂຕນີ້ເຮົາມາມັກໄດ້ຍິງນະ ນົກກົດນະ ມັນມັກເຮົາມາດອນໂຕນີ້ ເຮົາຫຼິ້ນແຕ່ປ່າກະສະ.
ได้แล้วก็ยัง ยะอยู่วะ มาแล้ว นกอันนี้นี่ ขี้มันเหม็นได้ ขี้มัน ขี้เหนียวๆ ของมัน ใหญ่ หลุดไก่ก็น้อยหนึ่งนะนก ถอนขนมันเลย <coughs> จะโตมันเย็นเลย ถอนขนยะนกมัน ส่ำไก่พุ้น ได้ต้มน้ำฮ้อนโละเอาเลย ถ้ามันเย็น โตมันเย็น โตมันยังอุ่น เฮาลกง่าย เสือได้สองเนาะ ไก่บ่ถืก ไก่นะมันไม้บังหลายโพดไก่นะ มันมีเห็นกระโตจ้าๆ นะ มันไต่ไปแล้วก็ยิงเลย มันขนาด กำลังว่าสิต่อหาเพิ่น เพิ่นมาพอดีนกอันนี้ ต่อเสียงลุงพรเฮาไว้นกอันนี้ ເລາະອອກນະບາດນີ້. <coughs> ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ນ້ຳມັນເກາະໄດ້ເກາະດີ ໝຸນເບິດລະ ເຊີກໍໄດ້ ເຊີບັດເຊີພອຍຊ້ຳ. ນີ້ມີແຕ່ບ່ອນເຂົາຫາຂຽດທັງໝົດນະແຖວນີ້ ເຂົາໄງຕາມດິນແຕະນີ້ ຂຽດມັນມັກຢູ່ນະ. ນົກເຈົ້າມັນມັກໄປນຳໝູ່ຄວາຍ ຂາວສະຫຼາດນີ້. ເລາະມານີ້ກະເຫັນປາມັນຂຶ້ນ ດຽວຝຶກຍິງປາກ່ອນຈັ່ງກັບເມືອນະ. ມັນຂຶ້ນຫຼາຍແຖວໆສະຫຼາມ. ມີນົກເຈົ້າມານະ.
เอาเบ็ดมาโปนเรียบร้อยแล้วนะนี่ โอ้ ง่ายนะ เสียดายบ่ถือเบ็ดมา ได้นกเจ้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอา แบตกล้องก็หมดพอดีพี่น้อง ถ่ายอาจจะขัดๆ เขินๆ ขัดว่าขัดตอนนะ
เปลี่ยนจากว่า กดปลาแล้ว
กดปลาใช่
ปลานี่โนนี่ห้วย
นี่ โห้ยดีนะ โอ้ย
ลาบนั่นนี่ นั่นที่เถียงกัน กุกมวยฮัก
พอดีเจอเจ้าของแหว เพิ่นมายามแหวนะ นกกดถือได้แต่ตีนมันพี่น้อง <laughs> เห็นแต่ขนมันผู้ ดีล่ะ <laughs> ได้อยู่บ่ แต่ละเทื่อก็ เอา กลับมือก่อนพี่น้อง แบตกล้องจะตัดเอา ตัดเอาได้จะเบิดคักแล้วล่ะ กลับมาเฮาเดินเลยพี่น้อง ถ่ายกะขัดว่าขัดตอน แบตกล้องกะเบิด ก็เลยมาเลย กินไปเลยอยู่พุ่น
กินอันนี้แหละ
เดี๋ยวเรามาเฮ็ดโคนกไว้ เฮ็ดเผาไว้ จี้ไว้นะ เดี๋ยวมัน อย่ามันเน่า มันขนาด ยอดเลย <coughs> มันขนาดเลย นกเจ้านี่ก็มันขนาด มัน ล้างจะมีเยอะร้อนนี่ มันขนาดเลย เฮ็ดโคไว้กินมื้อมันบ่มีของกินนะ ของกินมีอยู่มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี้ต้มปลาก็ยัง ก้อยปลาก็ยัง กินยังบ่เบิดเลย อันนี้เราเอาไว้กินมื้อต่อไปนะ ของกินเฮาก็ต้มปลานี่แหละ <coughs> กินให้หมดก่อน ยังหลาย ยังหลายของกินมื้อนี้ ของเก่า แม่บ้านเพิ่นไปกินข้าวกับป้าเพิ่น มาแล้วกินข้าว มาแล้วกินข้าว
ไปได้เดี๋ยวผมมา
แลงมา กินบ่แตง อ๋อ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หาตัดคลิปก่อนพี่น้อง พักผ่อนอยู่เฮือนนำมื้อนี้ และช่วงตอนแลง บางทีมีทางไปก็ถ้าติดตามเบิ่งในคลิปหน้าพุ้นละ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายพี่น้อง